สวัสดีทุกท่านฮะ ปลูกอ้อยข้ามแล้งนะครับ วันนี้ก็เดือน กลางเดือนกุมภาเลยนะฮะ ดินแห้งแล้วนะครับ เป็นฝุ่นแล้วนะ อันนี้ปลูกซ่อมนะครับ เปิดใบนะครับ ถอดใบออกนะครับ ใบกบรอง เปิดใบไว้นะครับ เดี๋ยวก็ เอาน้ำมาราด ราดในร่องเนี่ยฮะ ราดเสร็จแล้วก็ผ่านยกร่องกบอีกทีนึงครับ อันนี้เครื่องตัวเล็กนะครับ ดูท่อนพันธุ์นะครับ ดำๆในขี้อ้อยนะฮะ เอามาจากโรงงานนะเอามาเท ปุ๋ยชั้นดีเลยครับตัวนี้ ขี้อ้อยชานอ้อยหรือขี้เค้กนะครับ ดูในท่อนพันธุ์นะครับ อันนี้เสียบลำต่อศอกนะครับ ถ้าเสียบสองลำมันจะแน่นเกินไปนะครับ ฝั่งนี้มีนะครับแต่ดินมันไหลลงมากบนะฮะ ดินมันไหลลงมากบผมไม่ได้ถอดลูกกิ้งออก โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะถ่ายราดน้ำให้ดูนะฮะ น้ำเอามาจากที่อื่นนะครับตรงนี้มันไม่มีบ่อนะฮะ ดูว่าผมจะทำยังไงนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ